มาที่อีกหนึ่งคดีนะคะ กรณีหนุ่มถูกเครื่องบินทับเสียชีวิตผ่านมา สี่ เดือน คดีก็ยังไม่คืบนะคะ ก็เลยทำให้ครอบครัวของพนักงานสายการบินของหนุ่มรายนี้เนี่ยต้องไปร้องกระทรวงยุติธรรม เพื่อให้เร่งรัดคดีรถลากถูกเครื่องบินไหลชนในสนามบินจนลูกชายเสียชีวิตค่ะ ที่กระทรวงยุติธรรมนายสัมพันธ์และนางราตรีอ่อนชะอ่ำนะคะ บิดามารดาของนายธนิสรอ่อนชะอ่ำซึ่งเป็นนายช่างภาคพื้นดินพนักงานสายการบินนกแอร์พร้อมด้วยทนายความค่ะ ได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จากกรณีที่บุตรชายเนี่ยเสียชีวิตระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากว่ารถลากสายสลิงขาดนะคะทำให้เครื่องบินเนี่ยไหลเข้ามาพุ่งชน บริเวณลานจอดรถเครื่องบินภายในสนามบินดอนเมือง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้รับเรื่องแทน นายสัมพันธ์เปิดเผยว่าหลังจากที่ลูกชายเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ทางบริษัทสายการบินไม่เคยเข้ามาแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาเรื่องคดีเลยค่ะ ตนจึงมาขอความเป็นธรรมที่กระทรวงยุติธรรมนะคะ ให้ช่วยเหลือครอบครัวด้วย เพราะว่าสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ส่วนทางด้านของนายนรินทร์พงษ์จีนาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็มีภาพหลักฐานชัดเจนด้วย แต่คดีเนี่ยผ่านมาเกือบ สี่ เดือนแล้วก็ยังไม่สามารถสรุปสำนวนคดีได้ ซึ่งตนเองเนี่ยไม่สามารถไปก้าวล่วงการสืบสวนสอบสวนของตำรวจสน.ดอนเมือง จึงได้มาร้องขอกระทรวงยุติธรรมให้ช่วงเร่งรัดคดีนั่นเองค่ะทางนี้เนี่ยสายการบินต้องมีการร่วมกันรับผิดชอบด้วยนะคะ เพราะถือว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ขณะที่กระทรวงยุติธรรมเองก็ได้รับเรื่องไว้นะคะ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ